อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซค์โค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวแรตคลิฟฟ์พร้อมเทคโอเวอร์ปีศาจแดงถามเกลเซอร์เอาเท่าไหร่ว่ามาลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport หลังจากที่มีกระแสข่าวครับว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรชาวอเมริกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะพิจารณาขายกิจการของสโมสรด้วยการตั้งราคาไว้ที่ 4,000 ล้านปอนด์ครับใครมีเงินก็ลองไปยื่นซื้อกันได้นะครับให้หลังเพียงไม่เท่าไหร่ครับอีลอน มัสก์นะครับมหาเศรษฐีเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Twitter ก็ออกมาโพสต์ว่ามีความสนใจที่จะเทคโอเวอร์พลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอย่างไรก็ตามครับทุกอย่างมันก็ถูกเฉลยในใต้คอมเมนต์ถัดมานั่นเองครับเมื่อมีบัญชี Twitter รายหนึ่งนะครับเข้ามาถามอีลอน มัสก์นะครับว่าพูดจริงหรือเปล่าอีลอน มัสก์จึงตอบกลับไปว่าไม่จริงครับนี่เป็นเรื่องตลกนะครับที่มีมาอย่างยาวนานบน Twitter นะครับคนในโลก Twitter ก็น่าจะรู้ดีครับเขาเองจะไม่ซื้อทีมกีฬาใดๆทั้งนั้นนะครับถ้าให้เลือกซื้อสักทีมก็คงจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละนะครับเพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของพลพรรคปีศาจแดงแมนยูนั่นเองครับเรื่องตลกของอีลอน มัสก์ผ่านไปนะครับเรื่องนี้ไม่ตลกด้วยครับเมื่อเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นะครับมหาเศรษฐีชาวอังกฤษนะครับมีรายงานว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถ้าเกิดตระกูลเกลเซอร์เนี่ยต้องการขายให้กับเขานะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเกิดความกดดันจากแฟนบอลครับที่ไม่พอใจการบริหารงานของสโมสรนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าตระกูลเกลเซอร์อาจจะขายกิจการของสโมสรออกไปครับโดยตระกูลเกลเซอร์เนี่ยไม่เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนบอลปีศาจแดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็กำลังถูกกดดันอย่างหนักเลยครับเพราะว่าถูกมองว่าการบริหารงานของพวกเขาเนี่ยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ทีมตกต่ำอยู่ในเวลานี้ครับในขณะที่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในแผ่นดินเกาะอังกฤษเลยครับแล้วก็เป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะด้วยนะครับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท Ineos Group นะครับบริษัทเคมีภัณฑ์ยักษ์ใหญ่ของอังกฤษแล้วก็ยังเป็นเจ้าของสโมสรนิสในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสรวมไปถึงสโมสรโลซานในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับนอกจากนี้หากยังจำกันได้ครับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์คนนี้แหละครับเคยยื่นข้อเสนอซื้อกิจการของสโมสรเชลซีนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดกลายเป็นท็อดด์โบลี่ครับนักธุรกิจอเมริกันนะครับที่ประสบความสำเร็จเทคโอเวอร์เชลซีไปเป็นเจ้าของแต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นะครับอาจจะมีโอกาสในการเทคโอเวอร์ทีมที่ตัวเองรักก็ได้นะครับมีรายงานครับว่าทรัพย์สินของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์อยู่ที่ราวๆ 21,000 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับล่าสุดนะครับโฆษกของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เปิดเผยกับเดอะไทม์ครับสื่อชั้นนำจากเกาะอังกฤษนะครับว่ามหาเศรษฐีอังกฤษรายนี้พร้อมที่จะยื่นซื้อหุ้นของปีศาจแดงเต็มรูปแบบเลยครับหากเจ้าของอย่างตระกูลเกลเซอร์ต้องการขายนะครับก็จะมีความเป็นไปได้ครับที่จะพูดคุยเรื่องของการเป็นเจ้าของในระยะยาวครับไปดูกันหน่อยสิครับว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เนี่ยร่ำรวยแค่ไหนนะครับไปดู list อันดับทีมที่มีเจ้าของร่ำรวยที่สุดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันดับหนึ่งเลยครับเศรษฐีใหม่อย่างนิวคาสเซิลนะครับกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบีย Public Investment Fund นะครับมีรายงานว่ามีทรัพย์สินราวๆ 320,000 ล้านปอนด์ครับรองลงมานะครับชิคมานซูของแมนซิตี้นะครับมีทรัพย์สินอยู่ที่ราวๆ 4,600 ล้านปอนด์ครับอันดับ3นะครับรวยแบบเงียบๆนะครับสแตนโครเอนเก้ครับเจ้าของสโมสรอาร์เซนอลครับที่มีทรัพย์สินอยู่ที่ราวๆ 8,880 ล้านปอนด์ครับอันดับ4ครับชาฮิดข่านเจ้าของสโมสรฟูแล่มนะครับที่มีทรัพย์สินราวๆ 6,300 ล้านปอนด์ครับอันดับ5เป็นนาเซฟซาวิริสนะครับมหาเศรษฐีเจ้าของสโมสรแอสตันวิลล่ามีทรัพย์สินราวๆ 6,200 ล้านปอนด์ครับจอร์จแฮร์ริสของพาเลซมาเป็นอันดับ6ครับ 4,500 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มีโจลูอิสเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ครับมีทรัพย์สินราวๆ 4,300 ล้านปอนด์นะครับส่วนแมนยูของตระกูลเกลเซอร์ตอนนี้ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับ 8 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีทรัพย์สินราวๆ 3,900 ล้านปอนด์ครับส่วนเชลซีของทอดโบลี่นะครับก็มีทรัพย์สินของเจ้าของสโมสรเนี่ยตีเป็นมูลค่าราวๆ 3,730 ล้านปอนด์ครับในขณะที่วูฟแฮมตันนะครับมาเป็นอันดับ 10 ครับวูฟแฮมตันมีเจ้าของคือกัวกว่างชังนะครับมหาเศรษฐีชาวจีนครับมีทรัพย์สินราวๆ 2,820 ล้านปอนด์ครับถ้าเกิดเซอร์จิมแรทคลิฟฟ์ครับเข้ามาเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จนะครับก็จะทำให้ ranking ในอันดับมหาเศรษฐีนะครับเจ้าของสโมสรของแมนยูกระโดดขึ้นมาเป็นทีมที่มีเจ้าของร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทันทีนะครับจะเป็นรองก็เพียงแค่นิวคาสเซิลของกลุ่มทุน Public Investment Fund เท่านั้นครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังแซงหน้าอริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีชีคมันซูเป็นเจ้าของนะครับชีคมันซูมีทรัพย์สินราวๆ 14,600 ล้านปอนด์ครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูได้เซอร์จิมแรทคลิฟฟ์เป็นเจ้าของใหม่ครับก็จะแซงอริร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ครับเพราะว่าเซอร์จิมแรทคลิฟฟ์มีทรัพย์สินรวมมูลค่าราวๆถึง 21,000 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับและก่อนเกมแดงเดือดนะครับสิ่งที่น่าจับตาอีกหนึ่งประเด็นก็คือการขับไล่ตระกูลเกลเซอร์ครับมีรายงานว่าแฟนแมนยูนะครับอาจจะนัดรวมพลอยู่ที่รอบนอกสนามโดยที่ไม่มีการเข้าชมเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลในวันจันทร์นี้แต่อย่างใดครับก็รอดูกันต่อครับว่าสถานการณ์ของแมนยูจะเป็นอย่างไรนะครับตระกูลเกลเซอร์จะถอดใจหรือไม่ต้องรอติดตามถึงตอนนี้ก็เอาใจช่วยครับตบไหล่เบาๆให้กำลังใจครับสำหรับแฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ